นี่ก็เป็นบรรยากาศ จากภาคแรกนะครับ ก็
มีนกบินอยู่เต็มเลย
ไม่มีนกเลยนะครับ เนี่ย แต่มีเสียง รู้สึกว่าฝนยังตกอยู่ด้วย แล้วก็ไม่มีคนเลย แต่ยังมีสัตว์เลี้ยงค้างอยู่ในบ้านของใครบางคนนะครับ เราก็ต้องดูกันต่อไป นี่การเดินทางอันยาวนาน ในหมู่บ้านร้างที่ ไม่มีคน รู้สึกว่าเพิ่งออกกันไปพับๆไม่ใช่เสียงรถนะ นั่นมันเสียงเหมือนคนสำรวจที่กำลังจะขับเข้ามาแต่ผมก็ไม่แน่ใจ ที่ที่ผมอยู่ในเมื่อตอนที่แล้วไม่ใช่บ้านของผมแต่ผมกำลังจะกลับมาบ้านของผม บ้านผมมีคนอยู่เยอะจริงงั้นเรากลับกัน ไม่มีการเคลื่อนไหวของรถ และอะไรทั้งสิ้นนอกจากนกตัวนั้น ก็ นกยังมีนกอยู่ในในหมู่บ้านนี้นะครับ แล้วก็เสียงอะไรไม่รู้นะครับนี่ มันเสียงอะไรกัน ก็ เพื่อนนักเดินทางของผมก็มีร่มหนึ่งคันกับอูคูเลเล่หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็พยายามจะหาทางออกแต่เราก็ไม่เจอเพราะว่าร่างนี้น่ากลัวมากถึงแม้เพื่อนรัก ไม่ตอบ <laughs> เรามีร่มหนึ่งคันเล็กสำหรับหนึ่งคนนะครับ นี่นะครับ แต่ว่า แล้วก็หาทางออกไม่เจอเหมือนกันรู้สึกว่าจะเจอป้ายขายนะครับ อ๋อมีเบอร์โทรศัพท์งั้นเราต้องโทรศัพท์ผมเจอแว่น เอาแว่น
ปลาไปเริ่มนอนแล้ว
เราต้องรีบหลบเข้าที่ร่มก่อน นี่คือที่หลบ โอเค ฟ้าหยุดร้องแล้ว ก็มีคนที่ไม่มีแว่น ก็ เมื่อกี้ผมเจอโทรศัพท์แต่ผมจำไม่ได้เราก็ต้องเดินออกไปอีกรอบกัน เร็วเพื่อน นี่การเดินทางที่ยาวนานแต่เรากำลังจะมีคนมาช่วยแล้ว ไม่ต้องกลัวนะเพื่อนสี่สิบแปดวันที่ยังไม่ได้กินน้ำเรากำลังจะมีคนมาช่วยแล้ว อ๋อ นี่นะครับ นี่คือเบอร์โทรศัพท์ที่เรากำลังจะโทรไป
ซ่อมล้างติดตั้งแอร์
คิดว่าเขาน่าจะช่วยเราได้ เขาน่าจะขับรถเข้ามา ก็ ตูตีตูตาตูตีตูตาเราเราก็กดโทรนะครับ โอเค ฉันกำลังจะไปช่วยเดี๋ยวนี้ เรากำลังจะมานะครับ เรากำลังจะไปช่วยคุณนะครับ เดี๋ยว โอเค ผม ผมจะรออยู่ในบ้านที่สาหกนะครับ คุณก็มาช่วยผมด้วย ขอบคุณมาก
เออที่ไหน
สำหรับ
ผมกลับแล้ว
มันเอาเคเล่มาวางไว้นะครับ สำหรับรายการนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคย kamenridernamth นะ ปลอดภัย ตอนนี้เรามีคนมาช่วยแล้ว เราได้กลับบ้านแล้วครับ บ้านใหม่ของเรา